สวัสดีครับ มาพบกับ Boom Art Story ใน อี พี ที่หก นะครับ กับการวาดใบหน้าบุคลิกตัวละครนะครับ หรือการออกแบบใบหน้าตัวละครนะครับ อ่า ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนนะครับ หลักการนะครับ การแบ่งสัดส่วนนะครับ ของใบหน้าหรือทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆนะครับ สามารถวาดใบหน้าตัวละครเนี่ยได้อย่างง่ายดายขึ้นนะครับ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวยังไงก็มาดูเลยนะครับ หลักการฝึกแล้วก็วิธีการขึ้นใบหน้านั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ น้องๆจะต้องมีนะครับ ทักษะนะครับ การวาดขั้นพื้นฐานง่ายๆก่อนนั่นคือนะครับ เหมือนคลิปก่อนๆที่ผมได้สอนไปแล้วนั่นคือการวาดวงกลมนะครับ การวาดเส้นตรงนะครับ อ่า เส้นทะแยง เส้นแนวนอนนะครับ อันนี้คือพวกนี้จะได้ใช้นะครับ วิธีการฝึกนะครับ ทำไงเอ่ยจะวาดให้มันกลมๆได้แบบนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยนะครับ ก็คือฝึกครับนะครับ ฝึกไปเรื่อยครับ น้องๆเนี่ยวนซ้ำๆนะครับ จนกว่ามันจะกลมครับ เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะครับ อืม เดี๋ยวพอวาดไปแบบสักพักเดี๋ยวเราก็จะสามารถวาดได้เองนะครับ ทำไมผมถึงบอกว่ามันจำเป็นนะครับ วงกลมก็คือนะครับ ใบหน้าเนี่ยมันจะขึ้นโครงด้วยเรื่องของวงกลมก่อนนะครับ มันคือรูปทรงของกะโหลกอะครับ เนี่ยครับ อ่า ส่วนข้อต่อต่างๆนะครับ เนี่ย เนี่ยครับ ต่างๆก็คือจุดขยับต่างๆของการวาด บุคลิกตัวละครเนี่ย คือมันจะต้องใช้วงกลมเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีความจำเป็นค่อนข้างมากนะครับ ฝึกนะครับ นะครับ ทริค ทริคหรือเทคนิคง่ายๆก็คือให้น้องๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยข้อมือครับ ไม่ต้องขยับแต่ไปใช้ข้อศอกในการเคลื่อนแทน ถ้าน้องๆทำได้แบบนี้นะครับ น้องๆจะเอากลมใหญ่แค่ไหนก็ได้ครับ เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม อืม ใหญ่แค่ไหนก็ได้นะครับ อ่า พอวนในรอบแรกมันยังไม่กลมก็รอบที่สองก็แต่งให้มันกลมนะครับ อันนี้คือทริคการฝึก อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราจะมาดูหลักการวาดนะครับ หลักการวาด อ่า ของ ของผมเนี่ยมีอยู่สามขั้นตอนง่ายๆครับ ก็คือ สักครู่นะครับ ก็คือ อ่า หนึ่งนะครับ หนึ่งเลย วงกลม อ่า สองนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ก็คือวงกลม ใช้เส้นตรงนะครับ กำหนดแกนนะครับ น้องๆอยากให้บุคลิกตัวละครเนี่ย มีความส่วนของคางครับ ยาวแค่ไหนหรือสั้นแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับ ใช้เส้นนี้ในการกำหนดนะครับ อ่า นี่ผมเอาแค่นี้นะครับ ปึ๊บ นะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ อ่า ปึ๊บ วงกลมเสร็จใช่ไหม กำหนดส่วนที่เป็นแกนนะครับ ใส่เส้นบวกเข้าไปครับ ส่วนนี้นะครับจะเป็นส่วนของ อ่า หน้าม้านะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นหน้าม้านะครับ เป็นผมนะครับ ใช้สำหรับการวัดเพื่อทำให้เกิด อ่าส่วนของแก้มนะครับ ส่วนของกล้ามเนื้อแก้มนะครับ ตรงนี้ อ่าต่อมานะครับ สัดส่วนอ่า ขั้นตอนที่สี่นะครับ ก็อย่างนี้ครับปึ๊บ เนี่ยครับปึ๊บ แล้วเราวัดลงมาเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนรูปสามเหลี่ยมครับที่ทับอยู่บนวงกลมนะครับ มันก็ น้องก็จะเริ่มเห็นแล้วอ๋อเขาโครงเป็นอย่างนี้ครับอ่าต่อมาครับขั้นตอนที่ห้าครับ อ่าเหมือนเดิมเลยนะครับ วงกลม ตั้งความยาวของคาง ใส่หน้าม้าของผมนะครับ แล้วก็ลากสามเหลี่ยมลงมาเป็นส่วนของ คล้ายๆกับเป็นขากรรไกรอ่ะ นะครับ เป็นขากรรไกรของใบหน้าครับ จากนั้นก็มาใส่เรื่องกล้ามเนื้อนะครับ แน่ แน่ อ่าสุดท้ายก็มาเก็บนะครับ เนี่ย ให้มันกลมครับเนี่ย อ่าหลักการก็จะมีอยู่ห้าขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะมาวาดเต็มๆให้ดูนะครับ อ่าวงกลมก่อนนะครับ ปึ๊บนะครับ จากนั้นนะครับ ความยาวของสัดส่วนนะครับ อ่า ความยาวของคางนะครับ ส่วนของ ส่วนของอ่า ใช้คำว่าอะไรเขาเรียกอะไรตีนผมปะตีนผมนะถ้าผู้หญิงเป็นหน้าม้า ผมใช้คำว่าหน้าม้าแล้วกันครับอ่า เนี่ย ขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับเนี่ยปึ๊บ เนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ย ขั้นตอนที่ห้าสุดท้ายครับก็เป็นการใส่นะครับ ขั้นตอนนี้จะยากนิดนึงครับก็คือ น้องๆต้องให้ซ้ายขวามันเท่ากันอ่าทีนี้จะสังเกตว่านะครับช่วงหัวเนี่ยจะสั้นนะครับถ้าเรารู้สึกว่าสั้นนะครับ เราสามารถขยายไปได้นะครับ นะครับผมจะมาพูดเสมอนะครับว่าให้ใช้ เซนส์นะครับเซนส์ของนักวาดเข้ามาช่วยด้วยนะครับก็คือการกะสัดส่วนการดู การสังเกตนะครับว่า อ่ามัน balance อะไรมันโอเคหรือยังนะครับเราไม่จำเป็นต้องแบบ ตามแบบแผนเป๊ะๆนะครับอ่าพอได้ลักษณะของ เค้าโครงแบบนี้แล้วนะครับผมก็จะพามาแบ่งอ่า ขั้นตอนต่อมาครับก็คือการแบ่งอ่า อ่าผมนะครับอันนี้ ผมโอ้ตัวหนังสือแย่มากครับผม อ่าเส้นของดวงตานะครับ อ่าดวงตานะครับตา ต่อมาก็ปากไอ้จมูกครับจมูกแล้วก็ปากสุดท้ายนะครับ เนี่ยครับ อืมทีนี้เนี่ยดวงตานะครับเนี่ยเมื่อเราแบ่งได้อย่างนี้แล้วเพื่อความแม่นยำนะครับเราจะแบ่งอีกสองอีกหนึ่งเส้นนะครับ นี่ครับ เนี่ย เห็นไหม อ่าทีนี้เนี่ยนะครับบางตำราหรือนะครับนักวาดเก่งๆบางคนเนี่ยนะครับที่เขาสอนใน YouTube หรือสอนในหนังสือเนี่ยเขาจะมีการแบ่งอีกครับนี่คือนี่ครับ นี่ครับ เส้นตรงนี้มันจะต้องอยู่ตรง แก้มครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของดวงตานะครับ อ่า ถ้าน้องๆเริ่ม ฝึกวาดใหม่ๆนะครับ จะ จะใช้เทคนิคนี้ก็ได้นะครับ อ่า แต่ว่าเส้นมันจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ อาจจะทำให้ดู หงุดหงิดได้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราฝึกใหม่เราสามารถ ใช้ได้นะครับ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า มันก็จะได้สัดส่วนที่ ชัดเจนนะครับในการ ขึ้นเค้าโครงนะครับ อ่า ต่อมานะครับก็คือการวาดผมนั่นเองนะครับ ผมเนี่ยถ้าเป็นใบหน้าตรงนะครับ อ่า มาดูนะครับ ภาพนี้นะครับ อ่า น้องๆต้องจินตนาการก่อนว่านะครับ มันคือ คือหัว หัว หัว หัวกะโหลกของคนเนี่ยนะครับ มันคือรูปทรงเรขาคณิตก่อนนะครับ รูปทรงเรขาคณิตนะครับ ก็คือวงกลมอ่ะเหมือนผลส้มเหมือนอะไรเงี้ย แน่นอนนะครับว่ามันจะต้องมีจอมใช่ไหม ส่วนที่ผมเนี่ยจะต้อง ชี้ออกมานะครับ อ่า ส่วนที่ผมชี้มาเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผมมันจะชี้ออกมาจากจุดศูนย์กลางอย่างนี้ครับ เนี่ย อ่า เนี่ย เนี่ย อย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับ เมื่อมันอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย เนี่ย มันจะต้อง คือเขาเรียกอะไร ถ้ามันกลมอ่ะ มันจะอยู่ มันจะอยู่ด้าน ด้าน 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 จะด้านบนก็ได้ ด้าน ด้านบนหรือด้านหลังก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นผมเราก็มาดูใบหูก่อนนะ ใบหูจะอยู่ช่วงดวงตานะครับ ยาวมาจนถึงใกล้ ใกล้ๆกับปากนะครับ ต้องอย่าลืมนะครับว่า ต้องอย่าลืมว่านะครับ เอ่อ การ์ตูนเนี่ยมันคือการตัดทอนรายละเอียดนะครับ อ่า มันคือการตัดทอนรายละเอียดของคนจริงๆออกไป เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องๆวาดการ์ตูนเนี่ย มันจะไม่ต่างอะไรกับการวาดคนจริงๆ ให้คิดอย่างนี้ แค่เราตัดทอนพวกรายละเอียด คือหน้าใบหน้าคนเราอะครับ บางทีซ้ายขวามันไม่เท่ากัน ความบิดเบี้ยวของจมูกมันต่างกัน balance ความแต่การ์ตูนจะมีแบบแผนชัดเจน แต่คนเหมือนอะ การวาดคนเหมือนนะครับ มันจะมี มันจะมีหลักการอีกแบบหนึ่งที่ต่างกันออกไปนะครับ ซึ่งซึ่งการ์ตูนเนี่ยมันจะเกิดเสน่ห์ อีกอย่างหนึ่ง นะครับ อ่ะทีนี้เมื่อได้อย่างนี้แล้วก็จะเป็นลักษณะของเส้นผมเนี่ย น้องเห็นไหมตีนผมเนี่ยที่ผมเคยพูดไปเมื่อกี้นะ ก็เนี่ยครับ ออกมาจุดศูนย์กลางนะครับ เนี่ย เนี่ยผมจะเป็นไงก็ช่างนะครับ เนี่ย ผมใช้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ เนี่ยเห็นไหม ผมไม่ถนัดวาดผู้ชายเลยครับ แต่ก็สาธิตเป็นผู้ชาย เนี่ย อ่า นะครับ ทรงผมทั่วไปนะครับ อ่า วัยรุ่นม.ปลายแน่ นี่ครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ เห็นไหม อ่า อันนี้คือทรงผมนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือออกมาจากจุดศูนย์กลางเสมอนะครับ เนี่ย เนี่ย อ่า เหมือนผลส้มครับ เหมือนเนี่ยผลส้ม มีจุดศูนย์กลางนะครับ มีนี้ แล้วก็มีใบ เนี่ย เหมือนกันครับ เนี่ย แค่ผมจะออกมาอย่างนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม อ่า ทีนี้เนี่ย ใบหน้าตรงนะครับ ผมมองว่าเป็นการวาดที่ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่า balance ซ้ายกับขวาเนี่ยมันต้องเท่ากันนะครับ แต่ถ้าเป็นใบหน้ารูปแบบอื่นนะครับ อ่า ทีนี้มาดู หลักการเดิมเลยครับ step มีห้า step หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกัน เพียงแค่ว่าถ้าหันหน้าทางซ้ายนะครับ balance ของแกนตรงนี้ อ่า ผมใช้คำว่าแทนแกน x แล้วกัน แกน x เนี่ยจะโค้งครับตามรูปทรงของใบหน้านะครับ เนี่ยโค้งนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็น อ่า อันนี้เป็นแกน y แล้วกัน แทนแกน y แกน y เนี่ยนะครับ ก็จะโค้งไปตามลักษณะนะครับ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเมื่อได้อย่างนี้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ หลักการเดิม เนี่ยนะครับ ดึง ดึงเส้นนะครับ เห็นไหม มันก็จะได้ มันก็จะได้นี่ครับ เนี่ย เนี่ย อีก อืม เห็นไหม นะครับ อ่า มันก็ได้ เนี่ย เนี่ย balance นะครับ มันก็ได้รูปทรงใบหน้าอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ย เห็นไหม เนี่ย อ่า ผมก็จะงอกจากตรงนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เห็นไหม เนี่ย อ่ะ อันนี้คือผมคร่าวๆนะครับ เนี่ย เห็นไหม เหมือนกันนะครับ จะเป็นซ้ายขวาก็จะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตอนที่ผมเริ่มฝึกแรกๆครับ ผมจะฝึกหน้าตรงก่อนนะครับ อุ้ย ฝึกเยอะมากครับ น้องๆ ฝึกเป็นแบบ สามสิบสี่สิบ รูปเลยครับ แล้ว อ่า วาดรูปแบบ แบบเนี้ย เป็นร้อยรูปนะครับ วาด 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 แล้วก็ฝึกนะครับ ฝึกในการวาดแล้วก็ตัดเส้นแบบเนี้ยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ เป็นสิบสิบรูปเลยนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย นะครับ เนี่ย อ่า เนี่ย อย่างเงี้ย เป็นสิบสิบรูปเลยนะครับ โดยการนะครับ ตอนที่ผมเริ่มฝึกแรกๆครับ ผมจะยังไม่ใช้ reference ที่เป็นการ์ตูนดังนะครับ เพราะว่าเราจะยังดึงเอกลักษณ์ของการ์ตูนออกมาได้ไม่ชัดเจน ผมใช้การดูแบบคนจริงๆนะครับ แล้วเอามาวาดนะครับ มันจะได้ เออ เราจะได้หนึ่ง เราจะได้ลดความตึงเครียดของ แบบที่อาจารย์ต่างๆเขาวาดนะครับสองนะครับใบหน้าของคนจริงๆอะครับ balance ซ้ายขวาเนี่ยมันยังยืดหยุ่นได้ก็คือมันยังไม่เท่ากันชัดเจนเหมือนกับ การ์ตูนดัง ผมก็เลยจะใช้ reference เป็นแบบคนจริงก่อน อันนี้ก็เป็นคนจริงๆนะครับ จริงๆงานมีเยอะมากนะครับ เดี๋ยวให้ดู ทีนี้เนี่ยนะครับ มาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์ในการฝึก การฝึกนะครับ การซ้อมเนี่ยนะครับ เราใช้แค่กระดาษ เอ สี่ ทั่วไปได้นะครับ ใช้กระดาษ เอ สี่ ทั่วไปได้นะครับ แต่นะครับถ้าเราจะเริ่มลงหมึกจริงแล้วเนี่ย แนะนำให้เป็นกระดาษอย่างนี้ครับ นี่ครับเขาเรียกว่ากระดาษ ทำงานอาร์ตนะครับ เขาเรียกว่ากระดาษเอ่อ แปดสิบ แกรมนะครับ กระดาษการ์ด แปดสิบ แกรม มันจะมีความหนาแล้วก็ความเรียบนะทำให้น้องๆฝึกได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถเก็บผลงานได้อย่างเป็นชิ้นด้วยนะครับ อ่า อย่างนี้ อ่า แล้วก็เนี่ย อย่างนี้ชิ้น ชิ้นนี้นะครับ ก็คือผมทำ speed drawing ไว้ต่อจากคลิปสอนนะครับ ก็คือมันจะมีความแตกต่างเห็นไหม เรื่องของความคมของเส้นนะครับ ความ ความคมของเส้นนะครับ ความนิ่มนะครับ มันจะต่างกัน อย่างกระดาษ เอ สี่ ทั่วไปอะครับ เวลาเราวางในพื้นที่ที่มันไม่เรียบ มันจะทำให้เส้นเราน่ะไม่คม นะครับ ถึงทั้ง ทั้งที่จริงแล้วอันเนี้ยวาด อันเนี้ย วาดก่อน ชิ้นนี้ อันนี้เป็นชิ้นเริ่มฝึกด้วย แต่ชิ้นเนี้ยเป็นชิ้นที่ผ่านการฝึกมาแล้วนะครับ แต่เส้นเนี่ยผมมองว่ามันยังไม่เนียบเท่าชิ้นนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเรื่องของอุปกรณ์ไว้ด้วยนะครับ ส่วนใครนะครับที่เริ่มฝึกก็ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ ทั่วๆไปคือดินสอนะครับ ดินสอกดยางลบนะครับ แล้วก็ อ่า นี่ครับ ซากุระนะครับ มีสามอย่างนี่ครับ ปึ๊บนะครับ ส่วนของผมก็จะมีอีกสองอย่างคือไอ้นี่ครับ หูฟังนะครับ ช่วยได้นะครับ อ่า ใช้อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานได้นะครับ โอเค ต่อไปก็ไปรับชม Speed Drawing นะครับ ที่ผมวาดภาพนี้ขึ้นมานะครับ ตั้งแต่การวาดโครงร่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ไปจนถึง step ที่ตัดเส้นนะครับ ก็ยอมรับว่า หลังมันห่างหายไปนานนะครับ มือก็ยังสั่นอยู่นะครับ ก็ยังสงสัยต้องฝึกวาดวงกลมอีกหลายร้อยแผ่นเลยทีเดียวกว่าจะคืนฟอร์มได้นะครับ ต้องขอยอมรับตามตรงนะครับ ว่าผมไม่ได้มีความรู้เรื่องของการวาด วาดการ์ตูน วาดมังงะ เป็นการเฉพาะนะครับ ผมไม่ได้ ผมก็ฝึกฝนจาก จากความชอบของ ของเราเองนะครับ เราชอบ เราเห็นว่างานศิลปะแขนงนี้มันมีเสน่ห์ เราก็ฝึกของเราไปนะครับ แล้วก็จะอยากจะทำคลิปเนี่ย เพื่อที่จะฝึกไปพร้อมกันกับน้องๆที่เพิ่งเริ่มเข้ามาฝึกเริ่มมีความชอบนะครับ เข้ามาฝึกไปพร้อมๆกันจะได้เห็นพัฒนาการไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค นะครับ งั้นก็ไปรับชม Speed Drawing กันเลย ไปเลย ก็จบไปแล้วนะครับกับ Speed Drawing นะครับ การวาดใบหน้านะครับ บุคลิกตัวละครนะครับ ก็คงยังต้องฝึกอีกเยอะนะครับ ที่จะให้เขาเรียกว่าในขนาดตัวผมเนี่ยกลับมาวาดก็ต้องต้องฝึกอีกนะครับ เพราะว่าผมดูจากลักษณะของสเกลแล้วเนี่ยยังมันมีคงมีส่วนที่บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวยังไงก็ต้องฝึกไปอีกนะครับ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆที่กำลังฝึกฝนอยู่เช่นเดียวกันนะครับ อ่าสำหรับน้องๆคนไหนครับที่ยังฝึกฝนอยู่นะครับ ก็นะครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปนะครับ ก็คือให้เน้นการฝึกของเรื่องเส้นของเรื่องการวาดรูปวงกลมนะครับ เส้นตรงนะครับ ถ้าเกิดสามารถขึ้นโครงแบบนี้ได้ก็จะโอเคนะครับ การตัดเส้นอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆฝึกหัดกันไปนะครับ อ่า แล้วก็อย่างหนึ่งนะครับสำหรับการวาดนะครับ เส้นที่ยังไม่ค่อยมั่นคงนะครับ กระดาษนะครับก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ กระดาษพื้นนะครับ พื้นที่เรียบนะครับ ก็จะมีผลเหมือนกันนะครับ ก็ให้ปรับดูตรงส่วนนั้นด้วยนะครับ ถ้าฝึกไปแล้วมันยังไม่ได้ตรงสเปคตามที่กำหนดนะครับ เราก็ฝึกไปเรื่อยนะครับ ไม่ต้องท้อนะครับ ค่อยๆฝึกไปนะครับ ค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เหมือนอย่างตัวผมนะครับ ผมก็ฝึกจากความชอบครับ ไม่ได้มีพรสวรรค์อะไร แต่ก็พอที่จะมีทักษะเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่จะสามารถถ่ายทอดได้ครับ ยังไงก็นะครับ ก็น้องๆทุกคนเหมือนกันนะครับ ที่ดูคลิปนี้อยู่ ถ้าเกิดมีนะครับ ทักษะหรือมีข้อเสนอแนะอะไรก็ให้พิมพ์ไว้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับ อ่า แล้วก็ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปนะครับ ต่อๆไปนะครับ แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็พัฒนาไปพร้อมๆกันนะครับ โอเค แล้วยังไงเจอกันใน อี พี ถัดไปครับ แล้วผมจะวาดอะไรมาดูกันนะครับ โอเค สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ